นะฮะต้องบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะก็ได้บินมาหาแฟนๆชาวไทยอีกครั้งตามสัญญาเขาบอกมาตามสัญญานะฮะโดยครั้งนี้คิมซอนโฮนะฮะมาร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ แบรนด์ TEACHA นะฮะซึ่งครั้งนี้คิมซอนโฮนะฮะก็ได้พกเอารอยยิ้มสดใส มากระชากใจแฟนๆชาวไทยเหมือนเดิมนะฮะโดยก่อนเริ่มงานนี่แหละฮะเขาก็ได้มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนด้วยนะฮะก็บอกว่าเนี่ยดีใจนะได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหลังจากเพิ่งมาจัดแฟนมิทติ้งไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆเพราะเมืองไทยอ่ะเป็นประเทศที่มาบ่อยมากๆนะฮะก็เลยรู้สึกแบบคุ้นชินแล้วแหละอะไรแบบนี้
แล้วก็สบายใจทุกครั้งที่มาเมืองไทยตอนนี้มาบ่อยจนรู้ถนนหนทางแล้วนะ
จริงเหรอ
งานนี้ก็ไม่มีใครพาไปเที่ยวไปเองได้แล้วดิก็ไปเดินส่งเดินสวนอะไรขนาดนั้นนะ
ไปเที่ยวหลายที่รู้หมด
มาทีไรก็ happy รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งในอนาคตก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกบ่อยๆรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยมากๆเวลาออกไปเดินเล่นก็จะได้เห็นวัฒนธรรมและบรรยากาศแบบไทยๆเลยรู้สึกว่ามีความสนิทสนมกับประเทศไทยตลอดเวลามีความสุขมากๆเหมือนเป็นการ healing ใจเพราะเวลาว่างชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบเดินเล่นอยู่แล้วพร้อมขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเจอกับแฟนไทยอีกครั้งหนึ่งเอาไปฟังเสียงคิมซอนโฮหรือว่าหัวหน้าฮงกันค่ะ
ผมนักแสดง 김선호 ครับ 안녕하세요. 저는 배우 김선호입니다. 네, 반갑습니다. 일단 너무 기분 좋고요. 이제 제가 그래도 태국에 자주 방문했는데 뭐랄까 조금 더 편안합니다. 길도 알겠고 익숙해지니까 너무 기분이 좋아요. 올 때마다. 그리고 이렇게 만나 뵐 수 있어서 영광입니다. 앞으로도 자주 인사드리도록 할게요. 예전부터 느꼈지만 이 태국 그런 산책하면서 이런 아름다운 곳과 문화, 분위기가 저한테는 너무 사랑스럽고 저 역시 친근감 있게 다가와요. 그래서 그 걷는 순간순간이 굉장히 행복하거든요. 근데 그걸 저는 제가 힐링 받으려고 또 그렇게 걸었는데 그걸 보고 기뻐해 주셔서 너무 감사하고 그렇게 친근감 있는 모습으로 봐주셨기 때문에 또 제가 <laughs> 티차 모델이 됐다고 생각합니다. <laughs> 이번에 이벤트를 위해서 많이 즐거운 이벤트 준비했고요. 행사를 위해서. 그리고 여러분들이 기대해 주셨으면 좋겠습니다. 물론 행사를 위해서 저를 위해서 보기 위해서 와주신 먼걸음 해주신 여러분께 진심으로 감사드리고요. 그리고 또 그만큼 행복한 시간이 될 수 있도록 함께 하겠습니다. 다시 한번 감사합니다. ผมนักแสดง 김선호
น่ารักนะฮะ
น่ารัก
เธอแต่คือก่อนหน้านี้ที่เขาเคยมาไทยแล้วก็ที่บอกว่าเอาขนมอะไรนะขนมที่เป็น มะเขือเทศอ่ะ ขนมที่เรากินเด็กๆอ่ะ กรอบๆกรอบๆนะ
ปูไทยหรืออะไรพวกนั้นอ่ะ
ไม่ใช่
ขนมมะเขือเทศอ่ะ
ขนมมะเขือเทศอ่ะรอบก่อนที่เขาเอากลับไปอ่ะเราเข้าใจว่าเอ้ยหรือว่าเอากล่องมาใส่ของอะไรกลับหรือเปล่า รอบนี้เอากลับเหมือนกันค่ะก็คือคงชอบมากจริงๆอ่ะยกลังอ่ะคงชอบมากจริงๆอ่ะ
ก็คือคนไทยคนนึงแหละไปเดินสวนลุมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
น่ารัก
นะดูยิ้มดิอู้น่ารัก